ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับสวัสดียามเช้าครับ เริ่มกันแล้วนะครับกับเรือโยงนะครับภารกิจเรือโยงเรือลากจูงนะครับ เรือสินค้านะครับมากันแล้วนะครับที่เห็นพ้นน่านน้ำมาแล้ว2ลำตามน้ำนะครับ หน้าวัดพนัญเชิงนะครับ ลงมาจุดนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเจอน้ำวนที่ตรงโค้งนะครับแต่วันนี้เช้านี้นะครับเห็น2ลำนะครับ ลากมานะครับผม ตามกระแสน้ำเนี่ยถึงจะตามกระแสน้ำนะครับแต่ว่า ด้วยความแรงครับของกระแสน้ำนะบวกกับน้ำหนักของเรือนะครับ ต้องใช้เรือโยงหน้านะครับถึง2ลำนะ เสียงดังกระหึ่ม พร้อมเสียงเทอร์โบสวยๆนะครับ วิ่งวิ่งพอๆมาแล้วนะครับแต่ไกลนะครับที่เห็นลำสีฟ้านะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะ
จะเบาดิ
ส่วนอีกลำหนึ่งเบนออกไปนะครับยังไม่ได้กลับเข้ามาในหน้าน้ำนะผมยังไม่เห็นนะ แผนกล้องดูกันไปเรื่อยๆครับวันนี้กระแสน้ำค่อนข้างแรงนะครับ ภารกิจ ของพี่ๆเขานะครับ ที่ต้องทำด้วยความชำนาญครับนี่เห็นแล้วนะครับ2ลำนะครับสีส้มลำหนึ่ง แต่ไม่ใช่ลำสีส้มลำใหญ่ที่ผมเคยเห็นนะครับ พี่ๆนะครับที่เขาทำงานด้านนี้ครับเขาให้ฉายามันอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้โม่งนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับ <laughs> เรียกว่าไอ้โม่งด้วยนะครับเรือยนต์เรือลากจูง เรือโยงไอ้โม่งเป็นขนานนามของ เขานะครับผมนี่นะครับ โอ้โหดูครับวันนี้มาเนี่ยครับ ค่อยๆประคองกันมานะครับแล้วก็ control ซ้ายขวานะครับของเรือโยงนะครับพี่ๆเขาจะวางแผนกันมานะครับถ้ามี2ลำแล้วจะต้องทำอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับให้ลำไหนส่งลำไหนเอาให้โป๊ะ มันเข้าน่านน้ำนะครับ ดูจากจังหวะครับดูว่าควันที่ออกมานี่คือทุกครั้งนะครับที่เขาเหยียบคันเร่งจมๆเนี่ยนะครับควันมันก็ออกมานะครับผมเทอร์โบดังๆนะครับนี่นะครับเราเห็นกันเข้ามานะครับลักษณะเรือวันนี้นะ กระแสน้ำมันแรงนะครับอย่างที่ผมบอก เขาก็จะค่อยๆประคองกันมาก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวหลุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นโค้งของวังน้ำวนแล้วนะเห็นสีส้มๆนั่นนะครับเป็นพี่ที่ทำงานบนเรือนะครับผม เนี่ยครับที่เห็นอยู่นะครับเขา ที่ใส่ เสื้อชูชีพครับเขาใส่เสื้อชูชีพกันหมดนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับความปลอดภัยพวกพี่ๆเขาก็คำนึงถึงนะครับนี่นะครับตีคู่กันมาแบบนี้นะแล้วค่อยปล่อยเรือออกไปนะครับให้ไหลไปนะครับตามกระแสน้ำก่อนนะแล้วจังหวะ มันจะมีจังหวะนะครับให้เขาต้องส่งคันเร่งนะครับ เพื่อที่จะ control เจ้าโป๊ะเจ้าเรือโป๊ะสินค้านะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับนี่ครับ มาแบบนี้บางทีนะครับต่อให้จะเป็นเรือเบานะครับก็ control ยากนะครับจะเป็นโป๊ะเรือหนักก็มีสินค้าก็ control ยากเหมือนกันนี่นะครับพอถึงช่วงนี้นะพี่เขาก็จะเริ่มแปรขบวนนะครับแบ่งหน้าที่แล้วนะครับดูนะครับเสียงเทอร์โบผ่านหน้าไปเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะจริง เสียงเทอร์โบหวานๆนะครับโอ้โหดูครับควันท่วมเลย ด้านซ้ายเริ่มฉีกออกแล้วนะครับ เบนซ้ายออกไปแล้วนะครับโอ้โหลำขวาดูครับคันเร่งนะครับ คันนี่ขึ้นเลยนะครับดูครับเหยียบจมไปนี่ 3-4 ครั้งนะครับเพื่อดึงครับ เพื่อดึงรั้งนะให้หัวเรือโป๊ะเนี่ยครับมันเข้าไปในน่านน้ำที่เขาจะไปครับดูครับช่วงตีโค้งตรงนี้นะครับเสมอกันเลย2ลำนะครับเข้าพร้อมกันลายเดียวกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับแล้วก็ส่งคันเร่ง ตามกันขึ้นไปนะครับ ดูจากระยะเชือกนะครับเห็นไหมครับ เขาจะประคองและอีกลำหนึ่งก็อัดขึ้นไปนะครับเพื่อให้เบนเจ้า หัวเรือนะครับของโป๊ะนะครับกลับเข้ามาในน่านน้ำตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตัดกันระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักนะครับเกิดกระแสน้ำวนตรงนี้นะครับมันจะ control ยากนะครับเนี่ยครับดูพี่เขาเอียงไปครับซ้ายเข้าประกบกันนะครับแล้วก็ ส่งคันเร่งไปพร้อมกัน ดึงเจ้าเรือโป๊ะลำนี้ครับบนเรือโป๊ะนะครับที่เห็นส้มๆนั้นก็เหมือนกันครับเป็นพี่ๆที่เขาใส่เสื้อชูชีพนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเหตุครั้งแรกนะครับที่ปูพระเครื่องเคยได้เห็นนะครับพี่เขาประกาศออกมาทางวิทยุ วอนะครับใส่เครื่องกระจายเสียงครับเป็นการประสานงานครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรนะครับแต่ว่าพี่ ตรง ที่มาอีกลำหนึ่งนะครับเขาปล่อยออกแล้วนะครับต้องเร่งคันเร่งนะครับเนี่ยครับเพื่อจะตามกลับไปนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาประกาศอะไรนะครับเมื่อกี้แต่ว่า พี่อีกลำหนึ่งนะครับผมที่เป็นตรงหลังนะครับเขาไม่ปล่อยนะครับนั่นนะครับยังตามไปประกบอยู่นะครับดูเร่งคันเร่งไปแล้วนะครับยังไปเลยนะฮะลำเดียวนะครับตามขึ้นไปเพื่อจะส่งเจ้าเรือสินค้าต่อไปนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเคยเห็นพี่เขาประกาศแบบนี้นะครับเขามีการวางแผนนะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรนะครับเดี๋ยวช่วยกันลุ้นไปแล้วกันนะครับ โอเคนี่นะครับดูนะครับพี่เขายังตามไปชะลอเจ้าโป๊ะอยู่นะครับนั่นนะครับขวางเลยขวางลำเลย แต่ท่าทางจะ เอาอยู่แล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว นี่คือทักษะความสามารถของพี่ๆเขาล้วนๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆเดินทางมาส่งเรือสินค้าขึ้นพระนครโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับปูพระเครื่องในเรื่องราวครั้งต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ